Kick.
ครับสมาชิกหวยฮานอยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยงวดประจำวันที่7 ตค 64 ซึ่งพรุ่งนี้ก็จะมีหวยลาวออกด้วยนะครับผมซึ่งหวยลาวก็ไปติดตามที่ช่อง YO30 นะครับ เรามาคำนวณหวยฮานอยงวดวันที่7ตุลาเลยนะครับผมเป็น สูตร2ตัวตรง ไปกับ บนล่างนะครับ ซึ่งผมคำนวณไว้แล้วนะครับผม เดี๋ยวจะคัดให้เลยนะครับ ส่วนของวันที่6นะครับ เข้า62อยู่นะครับ62แต่ไปออกพิเศษนะครับ62ล่างนะครับ ตามที่ผมได้เคยบอกนะครับผมว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวนะครับไปเล่นแต่ละนอยไปเล่นแต่ละนอยนะครับรวมว่าตัวเลขไม่เยอะนะครับ โอเค เดี๋ยวจะคัด ฮานอย ทั้ง3ฮานอยให้เลยนะครับผม เริ่มที่ฮานอยพิเศษ ก็จะมี4 2 2 4 9 5 5 9นอยปกติ ก็จะมี4 2 2 4 6 7 7 6นอย VIP จะมี0 4 4 0 0 1 1 0 ประมาณนี้นะครับ ย้ำนะครับย้ำให้รวมทุกตัวเลขนะครับไปเล่นแต่ละนอยนะครับเพราะว่าบางวันก็ออกสับกันเหมือนเมื่อวานนี้นะครับ62อยู่ปกติแต่ว่าไปออกพิเศษนะครับ ล่างนะครับ ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งนะครับของฮานอยพิเศษ คือเด่น5วิ่ง4นอยปกติ เด่น4วิ่ง7นอย VIP เด่น1วิ่ง0ประมาณนี้นะครับผม เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ